ถ้าฉันรู้ว่ามีสิ่งที่มีประโยชน์เช่นนี้ ฉันไม่โง่ที่จะใช้เงินจ้างบริษัทตกแต่ง นี่คือเทปกาวป้องกันการรั่วซึมกันน้ำ หากคุณมีหลังคาร้าวและรั่วซึมในบ้าน กระเบื้องเหล็กสีรั่ว ขอบหน้าต่างรั่วรอยแตกที่มุมผนังรั่ว การรั่วไหลของท่อ ไม่ว่าจะรั่วอะไรก็ตาม ตอนนี้คุณสามารถแก้ปัญหาได้ด้วยตัวเอง มีความหนืดดีและมีความหนาแน่นสูง ทนต่ออุณหภูมิสูงและต่อต้านริ้วรอย ไม่จำเป็นต้องย่างไฟ ง่ายต่อการใช้ ทุกคนรู้ดี ไม่เป็นพิษและไม่เป็นอันตราย สีเขียว ทนต่อการสึกหรอและทนต่อขั้นตอน ขายตรงจากโรงงานตอนนี้ คลิกที่รูปประจำตัวเพื่อซื้อ ถ้าพายเรือออกไปก็จะไม่มีวันพบมันอีก
สวัสดีทุกคน ฉันซื้อสิ่งนี้ทางออนไลน์ ฉันไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือไม่ สิ่งนี้สามารถเกาะติดกับรอยรั่วของหลังคาได้ ระเบียงรั่วและกระเบื้องเหล็กสีรั่ว วันนี้เรามาทำการทดลองกัน ทดสอบผลการยึดเกาะ ไม่จำเป็นต้องติดกาว ไม่จำเป็นต้องย่างไฟ ฉีกฟิล์มกันรอยออกแล้วติดโดยตรง มาดูกันดีกว่า นี่คือผลลัพธ์หลังจากติดกาวแล้ว ความหนืดยังคงสูงมาก ความหนาแน่นก็หนาแน่นมากเช่นกัน เหนียวมาก
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งซื้อหนึ่งแถมหนึ่งประโยชน์ของผู้ผลิตอยู่ที่นี่แล้ววันนี้ เพียง หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทซื้อหนึ่งแถมหนึ่งใช่คุณได้ยินมันถูกต้อง เทปกันน้ำรุ่นใหม่ที่ขายหมดใน สอง วันที่ผ่านมา โรงงานขายตรงวันนี้ ซื้อ สอง เล่มเพียง หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท ราคาม้วนใหญ่ สอง ม้วนนี่ต่อรองราคาได้จริงๆ คุณไม่ซื้อเมื่อมีงานกิจกรรม คุณพบว่ามันแพงเมื่อไม่มีกิจกรรม โรงงานขายตรงวันนี้ ไม่มีพ่อค้าคนกลางสร้างความแตกต่าง เพื่อนๆที่ได้ดูคลิปนี้ต้องไม่พลาด นี่คือเทปกันรั่วกันน้ำยอดนิยมนี้ ถ้าบ้านมีรอยแตกร้าวและรั่วซึมบนหลังคา กระเบื้องเหล็กสีรั่ว ขอบหน้าต่างรั่ว รอยแตกในผนังกำลังรั่ว ถังรั่ว ท่อน้ำรั่วไม่ว่าจะรั่วอะไรก็ตาม ตอนนี้คุณสามารถแก้ปัญหาได้ด้วยตัวเอง มีความเหนียวดี ความหนาแน่นสูงทนต่ออุณหภูมิสูงและต่อต้านริ้วรอย ไม่จำเป็นต้องย่างไฟ ง่ายต่อการใช้ ทุกคนสามารถดำเนินการได้